น้องพัดสังเกตไหมคะว่า ไพ่รูปไม้เท้า หรือรูปถ้วย รูปเหรียญ แต่ละหมวดหมู่จะมีอยู่สิบสี่ใบ เริ่มจาก Eight ก่อน ทั้ง Pentacle Eight Wand Eight Swords และ Eight Cup จากนั้นก็เป็นไพ่ตั้งแต่รูปดาบ รูปถ้วย รูปเหรียญ รูปไม้เท้า ไปจนถึงสิบนะคะ น้องพัดไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะคะ แต่ให้สังเกต รูปที่ปรากฏอยู่ในตัวไพ่ยิปซีแต่ละใบก็ได้ เพราะแต่ละใบจะมี จะมีอารมณ์ที่ไพ่ยิปซีหวังสื่อในแต่ละใบอยู่แล้ว ถ้าน้องพัดสังเกตดีๆ ไพ่ยิปซีแต่ละหมวดหมู่ที่พี่พูดมา จะมีไพ่ยิปซีบุคคล ที่มันเหมือนกัน อยู่หมวดหมู่ละสี่ใบ เช่น ไพ่เหรียญ น้องพัดเห็นไหม เด็กถือเหรียญ เราเรียกอีกอย่างว่า ไพ่มหาดเล็ก หรือ Page Pentacle นะคะ จากนั้นก็อัศวิน ถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ และราชินีถือเหรียญ และสำหรับที่เหลือไม่ว่าจะเป็นไม้เท้า รูปถ้วย รูปดาบ ก็มีไพ่ยิปซีในหมวดหมู่บุคคลเหมือนเหมือนกัน และพี่จะมาแจกแจงความหมายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ไพ่ยิปซีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบของแต่ละหมวดหมู่ น้องพัดสามารถอธิบายและให้ความหมายได้ถูกต้องแล้ว พอพี่อธิบายเรื่องความหมายของไพ่บุคคลแต่ละใบจนจบ เราก็มาเริ่ม การวางแพทเทิร์นของตำแหน่งการทำนาย ในการดึงไพ่ยิปซีแต่ละครั้งกันเลยนะคะ อาจารย์ผู้สอนดูเหมือนจะจริงจังในการแจกแจงรายละเอียดยิ่ง ค่ะ พี่อัน จากที่พัดเข้าใจนะ ไพ่ยิปซีในหมวดหมู่บุคคล ไพ่เด็ก จะบ่งบอกถึงจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่าง ถัดไปก็ Knight of Swords หรือไพ่อัศวิน จะบ่งบอกถึงความดุดัน กล้าหาญ ส่วนไพ่คิงหรือราชานั้น จะสื่อถึงอำนาจที่มีอยู่อย่างเต็มล้น ของไพ่แต่ละใบ ส่วนควีนหรือไพ่ราชินี บ่งบอกถึงความสุดยิ่งกว่าสุด ของการถือในแต่ละใบของไพ่พระราชินี เช่น Queen of Swords ราชินีถือดาบ สื่อถึงความหมาย หม่นหมอง เศร้าหม่น เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่โศกเศร้า หรือเสียคนรักไปแล้ว ก็คือการผ่านการเจ็บปวดมาแล้วทั้งนั้น พัดคิดว่าถ้าพัดเปิดไพ่ยิปซีสำรับนี้ขึ้นมา Queen of Swords ต้องขึ้นมาในจำนวนไพ่สิบใบที่พัดได้เลือกเป็นแน่เลยค่ะ ดวงตาคู่งามหม่นแสงรถนิดๆเมื่อคิดถึงสภาพของหัวใจที่ได้รับการบอบช้ำ ดีหน่อยเหตุการณ์นั้นได้ผ่านเลยไปแล้ว น้องพัดก็พูดไป พี่อันก็คงไม่ต่างกับน้องพัดหรอกค่ะ เสียงใสหวานปนเศร้า เมื่อคิดถึงความขุ่นหมองใจที่กำลังเกาะกินหัวใจเธออยู่ในขณะนี้ หืม พี่อัน พี่อันพูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไงคะ ถ้าพัดเข้าใจไม่ผิด พี่อันก็มีคู่มั่น คู่รัก อยู่แล้วไม่ใช่หรอ แถมยังเป็นคู่มั่นคู่หมายที่จะแต่งงานกันด้วย คนเอ่ยถามรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานิดๆ ถ้าเธอเข้าใจไม่ผิด ดูเหมือนความหวังของเธอกำลังจะมีเขา เป็นอย่างที่ต้องการเสียแล้ว ก็นะ น้องพัดหนึ่งอาทิตย์มานี่ พี่อันได้รับแต่ข่าวไม่ค่อย จะทำให้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ จากเพื่อนที่ฝรั่งเศส ชื่อโทนี่ มันก็เป็นพี่อันเองนี่แหละ ที่วานให้โทนี่ช่วยเป็นหูเป็นตา เรื่องสืบเรื่องราวของแมรี่เขา พี่กะว่าสอนดูดวงไพ่ยิปซีกับน้องพัดจบแล้ว พี่จะขออนุญาตคุณแม่ไปหาแมรี่เลย และเพื่อความสบายใจของคุณแม่ พี่ก็อยากมีหลักฐาน หรือพยานบุคคลยืนยันกับคุณแม่ให้ท่านสบายใจในตัวของแมรี่เสียหน่อย แต่ที่ไหนได้ ข้อมูลที่คุณแม่เคยได้รับจากนักสืบที่ท่านว่าจ้าง ให้ตามติดแมรี่ที่ฝรั่งเศสนั้น มีเขาจะเป็นจริงอย่างที่ท่านรับข้อมูลมาจริงๆ แล้วโทนี่กำลังดูให้อยู่ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแมรี่กับอีกคน มันจะรุนแรงหรือพัฒนาไปได้มากแค่ไหน พี่ไม่ได้ว่าหรอกนะ น้องพัด ที่แมรี่จะมีคนคลายเหงา บ้างเป็นครั้งคราว เพราะที่พี่กลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ที่เมืองไทย มันก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆ แมรี่ก็คงจะมีบ้างที่รู้สึกเหงา ข้อนี้พี่ก็เข้าใจ แต่โทนี่กลับมาบอกกับพี่ว่า มันไม่ใช่ แค่เพื่อนคลายเหงา ดูแมรี่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยกันแล้ว พี่ถามแมรี่ แมรี่ก็มีแต่ตอบกับพี่ว่า แค่แชร์ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของอพาร์ตเมนต์ก็เท่านั้น และเพื่อนที่แมรี่กล่าวอ้างถึง ดันเป็นผู้ชายนี่สิ ที่มันเป็นปัญหา พี่อันไม่ติดหรอกนะ ว่าเราจะมีเพื่อนเพศไหนๆ แต่ถึงขนาดย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน พี่ว่าพี่รับได้ ยากเอาการนะคะ อันธิกา บางทีเธอก็เลือกที่จะใช้ชีวิตไปวันๆ จนลืมให้ความสำคัญกับคนของหัวใจก็บ่อยครั้ง แต่ความรักที่มีให้ เธอรู้ดีว่ามันไม่เคยลดน้อยลงไปเลย พอมารู้ตัวอีกที ที่ใครบางคนก็มีทีท่าว่าจะหายไป โดยที่ มีใครอีกคนเข้ามาแทรกกลางในชีวิตของความรักนั้น อันธิกาบอกไม่ได้ว่า เธอจะยังรักษา ทุกความเข้าใจ เข้ามาไว้ได้นานสักแค่ไหน และเธอกลัว กลัวว่าความรัก ที่ไปไม่รา จะเป็นความรักที่ไม่กลับมาอีกเลย อืม พี่อัน อย่าเพิ่งคิดอะไรมากสิคะ เอาไว้ให้เพื่อนพี่อัน confirm มาเสียก่อน ว่าความสัมพันธ์นั้นจะยังไง และแมรี่คู่หมั้นของพี่อัน ก็บอกอยู่นี่คะว่า แค่คนแชร์ค่าห้องก็เท่านั้น ขอบคุณน้องพัดนะคะ ที่ให้กำลังใจพี่ ไว้ตอนเย็นพี่จะวิดีโอคอลไปคุยกับแมรี่อีกทีหนึ่งแล้วกัน มา เรามาเรียนรู้เรื่องความหมายของไพ่ยิปซีกันต่ออีกสักนิดนะคะ แล้วค่อยไปทานข้าวเที่ยงกัน อันธิกา เธอไม่อยากให้ความขุ่นหมองใจทำให้สิ่งที่เธอเลือกทำต้องมีปัญหา ถึงแม้นหัวใจจะบอบช้ำ ปัญหาที่ก่อเกิด จะถาโถมเข้ามา แต่ชีวิตของเธอก็ต้องไปต่อ และเธอจะทำทุกอย่าง ให้มันออกมาให้ดีที่สุด แม่จ๋า อันมีเรื่องจะปรึกษาคุณแม่นะคะ อันธิกาหย่อนตัวลงนั่งที่โซฟาตัวใหญ่ ข้างๆผู้เป็นบุพการี อืม เอาสิ มีอะไรเหรอลูกอัน ลูกอันมีเรื่องอะไรจะคุยกับแม่ แม่พร้อม และยิ่งกว่าพร้อมเสียอีก เอมิกายิ้มร่าออกมาอย่างเต็มหน้า รู้สึกสุขในอกที่ลูกสาวสุดที่รักได้เห็นความสำคัญในตัวของเธอ นานเท่าไหร่แล้ว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกสาว ลูกสาวของเธอเลือก เลือกที่จะจัดการปัญหานั้นด้วยตัวของตัวเอง ถึงแม้นเธอจะเป็นได้แค่ ลมใต้ปีกของลูกสาว คอยสนับสนุนทุกอย่างที่เธอพอจะช่วยเหลือได้ แต่ครั้งนี้กลับต่างไป คำขอของลูกสาวทำให้เอมออนสุขยิ่งกว่าสุขเสียอีก เอมออนขยับตัวหันหน้าไปจับจ้องลูกสาว ด้วยท่าทีที่ดูกระตือรือร้นสุดๆ คือ คือว่า แมรี่เขาจะแต่งงานนะคะ ระดับเสียงที่เปล่งออกมา เบาแผ่วจนน่าตกใจ แต่กระนั้นคนฟังก็ได้ยินประโยคที่ลูกสาวได้เอื้อนเอ่ยออกมา ฮะ อะไรนะลูก ถ้าแม่ฟังไม่ผิด แมรี่คู่มั่นของลูกอัน จะแต่งงานเหรอ แต่งกับใคร เพราะ ในขณะที่อันยังอยู่กับแม่ที่เมืองไทย หรือว่าลูกจะบินไปที่ฝรั่งเศส ไม่ได้นะ ไม่ได้ไพ่ยิปซีที่รับปากกับแม่ว่า ลูกจะสอนให้หนูพัดเขาเรียนรู้ให้จบ ลูกอันถึงจะไปหาแมรี่ที่ฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอคะ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆ มือบางคว้าหมับกับมือของลูกสาวมาวางไว้ที่หน้าตักของตัวเองอย่างอัตโนมัติ อืม แม่จ๋า มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะสิคะ คือแมรี่เขามีคนอื่น และตอนนี้กำลังท้องอ่อนๆอยู่ด้วยนะคะ เห็นว่าท้องประมาณสองเดือนได้แล้ว แรกๆ แมรี่ก็ไม่ยอมรับกับอันหรอกนะคะ ว่ามีคนใหม่ ตามที่โทนี่เพื่อนของอันส่งข่าวมา แต่แมรี่ก็ต้องจำนนในหลักฐานที่โทนี่ส่งมาให้อันดู มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว แมรี่บอกอันว่า จะไปเอาเด็กออก และกลับมาอยู่กับอันที่เมืองไทย แต่อันบอกแมรี่ไปว่าห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะเด็กที่จะเกิดมาเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แมรี่เขาเชื่อในเรื่องของพระเจ้า อันก็เลยบอกออกไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นความประสงค์ของท่าน แมรี่ไม่รู้จะทำยังไงดี อันก็เลยบอกให้ไปปรึกษาพ่อของเด็ก ผู้ที่ซึ่งทำให้เขาเกิดมา แมรี่ก็ได้ข้อสรุปค่ะแม่ ว่าแมรี่ขอถอนหมั้นกับอัน และจะไปแต่งงานกับคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อของลูก พอเขารู้ความจริง เขาก็ไม่ยอมให้แมรี่ไปเอาเด็กออก นะคะแม่ อันธิกาเจ็บแปลบขึ้นมาอยู่กลางใจ ดุจเหมือนสายฟ้าฟาดที่ฝ่าลงมา ยังผลให้หัวใจดวงน้อย แตกออกเป็นเสียงๆจากแรงปฏิกิริยานั้น ความในใจคือสัญญาณชิ้นแรกที่อันธิกามีให้กับความสัมพันธ์ที่ได้ขึ้นชื่อว่า หญิงคนรักที่เธอรักยิ่ง จนขนาดเพิ่มความสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมาย ความไว้ใจจู่ๆคำคำนี้ก็มาจุกที่กลางอก ไม่ใช่เพราะเสียงที่เปล่งออกมา แต่มันทำให้นึกขึ้นได้ว่าคำนั้นมันก่อเกิดจากความรัก และเริ่มจากเราไว้ใจกันและกัน ที่จะให้อีกฝ่ายมาอยู่ในชีวิต จากความรักและความสัมพันธ์นั้น และวันนี้เวลานี้ อันธิกา รู้ว่า ความทรงจำที่มีต่อกันและกัน จะยังทำให้เธอทั้งสอง กลับมาเจอกันอีกได้ไหม อืม ลูกอันจ๋า ลูกอันของแม่ เอมออนโผตัวเข้าไปกอดลูกสาวมาไว้แนบอกด้วยความถนอมยิ่ง ซึ่งขณะนี้เสียงสะอื้นไห้กำลังก่อตัวขึ้นมานิดๆ สุดท้ายร่างบางโยกโยนขึ้นลงตามแรงสะอื้นนั้น เอมออนรู้ดีว่าความเศร้าคือองค์ประกอบของชีวิต เธอจะไม่บอกว่าวิธีไหนจะทำให้หายเศร้ากับลูกสาว เพราะเธอเชื่อ เชื่อว่าลูกสาวของเธอแกร่งพอ และมีวิธีของตัวเองที่จะคลายความหม่นเศร้าที่ก่อเกิดนี้ เพียงแค่ลูกรัก ต้องได้ลองหามันเองก่อน และเธอเชื่อว่าลูกสาวของเธอต้องทำได้ เพราะสมองของคนเราดูแล้วก็คล้ายโฟลเดอร์ที่เป็นระเบียบพอสมควร เช่นบางคนที่เราไม่พบกันก็แค่เพียงผ่าน และมีอีกหลายๆคนอย่างที่ลูกรักต้องเรียนรู้ที่จะลบทิ้งออกไปบ้าง เพราะบางทีโฟลเดอร์ขนาดเล็กของสมองนั้นก็ไม่สามารถกักเก็บข้อมูลได้หมด ถ้าเกิดมีไวรัสเข้ามาแทรกแซงด้วยแล้ว ยิ่งต้องรีบลบเข้าไปใหญ่ เอมออนก็รู้สึกดี ที่ memory ความรักของลูกสาวกำลังจะ delete ใครบางคนออกไป และเอมออนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เธอถูกใจสุดๆ ลูกอันจ๋าร้องเถอะนะคะ ร้องไห้ออกมาให้พอ แม่รู้ว่าหนูเจ็บมาก ที่หญิงคนรักไม่ได้ซื่อสัตย์กับลูกของแม่จริงๆ และเรื่องเรื่องนี้แม่ก็รู้มานานแล้ว แม่แค่รอให้อันตาสว่างก็เท่านั้น แต่แม่ก็นับถือแมรี่คู่มั่นของหนูมากๆเลยนะคะ ที่เขารอ รออัน รอลูกของแม่ได้นานตั้งหลายๆปี ถึงแม้ลูกจะบินไปเยี่ยมแมรี่ ปีหนึ่งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสามเดือน นี่แหละนะ ที่เขาว่ากันว่า รักแท้แพ้ระยะทาง แม่ว่าสุดท้ายลูกก็ควรที่จะต้องเลือก เลือกที่จะอนุญาตว่าให้ใครเข้ามาในโลกของลูก และความสัมพันธ์ของลูกกับแมรี่ จากที่แม่ประเมิน แม่คิดว่าเคมีของลูกไม่ได้ถูกออกแบบ มาให้เข้ากันได้เลย แต่แม่ก็อยากให้หนูได้คิดนะคะ ลูกรัก เนื้อคู่กันแล้ว จะยังไงยังไงมันก็ไม่แคล้วกันไปได้แล้วค่ะ ต่อให้ระยะทางไกลแค่ไหน อุปสรรคมากมายสักเท่าไหร่ หัวใจที่ก่อตัวขึ้นด้วยความรัก ก็จะนำพาให้ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี เอมออนพูดปลอบลูกรักอยู่นาน สุดท้ายเธอก็นึกขึ้นได้ว่า ไม่ได้การแล้วลูกรักของแม่ แม่ต้องไปทำบุญครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะ งานนี้ เพื่อให้ลูกของแม่ กลับมามีหัวใจที่เข้มแข็งได้ไวๆ แม่บนไว้ว่า ถ้าลูกอันกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง แม่จะทำบุญเก้าวัด ตักบาตรพระร้อยรูป และจะปล่อยนก ปล่อยปลา อย่างละพันตัวนะคะ แม่รู้ว่าหนูยังเศร้าอยู่ แต่แม่ก็จะขอตัว ไปแก้บนเลย นั่นก็คงไม่เหมาะ แต่แม่ก็คงจะรอช้าไม่ได้เสียแล้วล่ะค่ะ เกิดจับพลัดจับผลู ลูกของแม่เปลี่ยนใจ ไปง้อแม่แมรี่นั้น แม่ต้องเจ็บใจตัวเองเป็นแน่เลยค่ะ ลูกอัน ถ้าได้เจ้าหล่อนกลับมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่อีกครั้ง ไม่ได้การละ แม่ต้องรีบไปแก้บนให้เร็วที่สุด แม่รู้ว่าหนูกำลังเศร้าใจ เอาอย่างนี้ แม่จะไปแก้บนกับแม่จอมใจ และจะให้หนูพัดมาอยู่เป็นเพื่อนของลูกอันนะคะ ในช่วงที่แม่ไม่อยู่ แม่คิดว่าคนที่เคยผ่าน การอกหักมาเหมือนเหมือนกัน อาจจะมีวิธีช่วยเหลือ หรือแนะนำดีๆให้กับลูกอันได้บ้าง เอมออนพูดพร้อม ดันตัวของลูกสาวออกห่าง กระนั้นก็ไม่ลืมยกมือขึ้น ปาดหยดน้ำใสๆออกจากสองแก้มงามของลูกสาวอย่างถนอม ลูกจ๋า แม่ไม่เห็นน้ำตาของลูกมานานแล้ว แม่รู้ว่าหนูเจ็บ แต่แม่ก็จำเป็นต้องไปทำภารกิจของแม่ให้สำเร็จ เอาล่ะ ลูกรัก ถ้าหนูอยากร้องก็ร้องออกมาเลย และรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อน แม่จะไปหยิบโทรศัพท์ โทรไปนัดหมาย จอมใจเพื่อนรักของแม่เสียหน่อย และจะขอร้องลูกพัดให้มาอยู่เป็นเพื่อนของลูกอัน เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ ตีเหล็กเราต้องตีตอนที่มันร้อนๆค่ะ เอาล่ะ แม่ขอตัวลูกอันก่อนเลยแล้วกัน เอมออนผุดลุกพรวดพราด ยืนขึ้นแทบทันที เมื่อคิดได้ว่า ผู้ที่เธอต้องปรึกษาปัญหาที่ก่อเกิดกับลูกสาวนั้นคือใคร นั่นก็คือเพื่อนรักของเธอเอง อันธิกามองตามแม่เห็นแต่หลังไวๆ ความคล่องตัวที่ออกเดิน เร็วดุจพายุสลาตัน ซึ่งตอนนี้เอมออนรู้ดีว่า หัวใจของเธอพองโตขึ้นมากแค่ไหน นานนับหลายปีแล้ว ที่เธอรู้สึกเจ็บแน่นอยู่ในอก ด้วยไม่อยากให้ลูกรัก ต้องไกลห่าง